จากคุณใต้แคปชั่นคู่อื่นคู่ฉันอ่าเป็นเหมือนการสนทนาของคู่รักสองคู่ครับ คู่หนึ่งบอกว่าแม่เด็กทารกภาษาอังกฤษว่าอะไร baby ว่าไงคะ daddy เรียกหนูละคะอู้หยอดหยอดใส่ใส่กุ้งกิ้งตะมุงตะมิง อีกคู่หนึ่งครับ เด็กทารกภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอ่ะอัลโกบาเลโนฮะ คืออะไรวะ อะไรคืออัลโกบาเลโนวะอ๋อ ใช่ใช่ใช่มันคือรีบอร์นครับผม เป็นไงล่ะมึงเจอสาวกรีบอร์นเข้าไป นึกภาพว่าคนหยุดเรียกแบบ Hi baby ไม่มีแล้วกลายเป็น Hi Alcobareno
แฮแด โซเชียลสนุกจังโว้ย เฮ อัลโกบาเลโน่
สวัสดีครับผมและตอนนี้คุณก็อยู่กับปลื้มในรายการโซเชียลสนุกจังโว้ย รายการที่จะมาอัปเดต trending และไวรัลต่างๆบนโลกออนไลน์นะครับผมว่าวันนี้มีอะไรเจ๋งๆ มันๆ สนุกมากๆ หรือปวดหัวประสาทสุดๆ เราก็จะเอามาออกกันในรายการนี้นะครับผมฮะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับในวันนี้ทำงานกับเรียนสนุกไหมฮะ คนดูบอกสนุกมากเลยนะปลื้ม โอเคครับผมทุกคนคงจะเหนื่อยกันมาทั้งวันนะครับผมมาเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปลุยกันในโลกโซเชียลครับผมมาเผื่อว่ามันจะได้ผ่อนคลายจิตใจและปลอบประโยชน์ทุกท่านนะครับผมไปจากคุณสิทธิพรซุ่มโยงอ่าเป็นเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งครับผมมาไหนดูซิมีอะไรไปส่งลูกโรงเรียนกลับมาเมียยังไม่ตื่นโอ้โหจัดคว้าแปรงซักผ้าซักรองเท้ากางเกงในเสื้อในเมียให้หมดเลยเป็นไงสมน้ำหน้าตื่นมาไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> สมอยากตื่นสายดีนัก อ่าพี่ครับไออย่างนี้พี่ต้องไปสมน้ำหน้าเขาเหรอครับ โอ้โห ขัดให้เรียบร้อยชวีวันขาวจั๊วโอ้โหชั้นในเรียบร้อยครบตากแดดให้พร้อมโอ้โหคนแชร์เท่าไหร่รู้ไหมครับสามหมื่นผมรู้เลยครับแชร์ไปให้ใครบ้างแชร์ไปให้ผัวตัวเองนี่แหละ คอมเมนต์ครับผัวฉันต้องพูดแหกปากจะถึงรูหูยังไม่กระดิก เอออันต่อไปเดี๋ยวครับจากเพจ เอส จี จี Channel แคปชั่นกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอะไรวะเป็นแคปการสนทนาครับว่าพี่คะหนูชอบพี่นะชอบมานานแล้วก่อนที่พี่จะจบหนูอยากบอกให้พี่รู้งื้อพี่ก็ชอบน้องเหมือนกันพี่เคยแอบมองน้องด้วยแหละเวลาเจอเขินจังเชี่ยขอโทษครับพี่ผิดแชทรูปพี่คล้ายเหมือนเพื่อนอีกคนขอโทษจริงๆนะคะเนี่ยวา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 ย โอ้ยเอ็นดูกลับตัวก็ไม่ทันแล้วล่ะ <laughs> แป๊กแล้วสงสารว่ะพี่คอมเมนต์ครับอย่าอยู่เลยมึง <laughs> กระโดดถีบยอดหน้าเจอคนชักผิดนี่เครียดเลยนะอันต่อไปดีกว่าครับจอเพจบัฟฟลูแก๊กแคปชั่นไม่ใช่แบบนั้นแบบไหนครับเป็น status พี่คนหนึ่งครับบอกว่าแพ้ผู้หญิงผมสั้นว่ะอ๋อสเปคสาวผมสั้นครับเพิ่งต่อยกันมาเมื่อกี้สู้ไม่ได้ คอมเมนต์จากแอดมินครับ อ๋อเพิ่งต่อยนึกว่าต่อต่อย โอ้ย อะไร อะไร แอร์ต่อไป โอ้ยจากเพจมีความเป็นเด็กมหาลัยแคปชั่นลอกตามต้นฉบับแหละอืมไหน เมื่ออาจารย์อ่านลายมือของผม มาอ่านคำนี้ให้อาจารย์ฟังหน่อยมันเป็นตัวอะไรอาจารย์อ่านไม่ออกผม ผมก็อ่านไม่ออกครับอาจารย์ กูเอง ถ้าเกิดใครรู้จักผมนะและเคยเห็นลายมือผมนะจะรู้เลยว่าลายมือผมเนี่ยนะไก่เคียแม่งยังอ่านเป็นภาษาคนออกมากกว่าลายมือผมอะจริงๆคอมเมนต์ครับอาจารย์ต้องเข้าใจหนูนะ ต่อไปครับจากคุณใต้แคปชั่นคู่อื่นคู่ฉันอ่าเป็นเหมือนการสนทนาของคู่รักสองคู่ครับคู่หนึ่งบอกว่าแม่เด็กทารกภาษาอังกฤษว่าอะไร baby ว่าไงคะ daddy เรียกหนูละคะ หยอดหยอดใส่ใส่กุ้งกิ้งตะมุงตะมิงอีกคู่หนึ่งครับเด็กทารกภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอ่ะอัลโกบาเลโนฮะ คืออะไรวะอะไรคืออัลโกบาเลโนวะอ๋อ ใช่ใช่ใช่มันคือรีบอนครับผม เป็นไงล่ะมึงเจอสาวกรีบอนเข้าไป นึกภาพว่าคนหยุดเรียกแบบ Hi baby ไม่มีแล้วกลายเป็น Hi Alcobareno เออคำมันก็สวยอยู่นะเฮ้ยอันต่อไปเดี๋ยวครับจากเพจกูต้าสตอรี่เป็นรูปครับไม่มีแคปชั่นไหน <laughs> น้องเป็นไร กำลังจะแปลงร่างเหรอหรือไงหรือกำลังจะปล่อยฮาคิเอ้ยแต่ท่าโคตรเท่นะเป็นชิวาว่าที่ยืนเหมือนหมาป่าโคตรเท่เลยอ่ะเอ้ยโคตรเท่เท่จริงแต่ไม่ใช่หมาป่าไงเป็นชิวาว่าหมากระเป๋า อันต่อไปเดี๋ยวครับจะเป็นหนังหมูกรอบอ่าเป็น status จากพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่เมืองนอกครับผมที่ไปเจอซามูเอลแจ็กสันครับผมฮะโอ้คนนี้ผม love มากเป็นนักแสดงที่ผมชอบมากไหนดูซิเขาแปลมาเป็นไทยครับว่าครั้งหนึ่งผมเคยเจอซามูเอลแจ็กสันที่สนามบินและเขาเห็นผมกับญาติกำลังลุกลี้ลุกลนรวบรวมความกล้าเพื่อจะขอเขาถ่ายรูปทันใดนั้นเขาก็เดินเข้ามาหาและพูดว่าพวกมึงอยากถ่ายรูปกูเหรอไอ้แม่และมันทำให้ผมประทับใจสุดๆ แคปชั่นเขาบอกว่านาคอมแห่งฮอลลีวูดใช่ครับซามูเอลแจ็กสันคือนาคอมแห่งฮอลลีวูดจริงๆครับเผื่อใครไม่ get นะครับผมว่านี่คืออะไรนะครับเพราะว่าซามูเอลแจ็กสันเนี่ยคำประจำตัวของเขาก็คือว่า motherfucker ครับผมเพราะฉะนั้นใครเจอเขาก็จะต้องแบบว่าอยากให้เขาพูดคำว่า motherfucker ให้ฟังครับ คอมเมนต์ครับหนึ่งในบุคคลที่อยากให้ด่าเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต อ่ะอันต่อไปเดือครับจากเพจฟิล์มจังกี้อ่าเป็นเหมือน artist คนหนึ่งครับตัดต่อตัวเองอยู่กับบรรดาตัวการ์ตูนจากวอลต์ดิสนีย์ครับไหน โอ้ยน่ารักหนึ่งร้อยหนึ่งไดเมเชียน ทาซานยังโดนัท เก๋ <laughs> ว่ะ Little Mermaid โอ้ยเอ็นดู Lion King โอ้ยเอ็นดูน่ารักซิมบ้าผมเอาบ้างดีกว่าว่ะลงใน ไอ จี ผมแล้วกันนี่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 เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอ่าเรียบร้อยครับผมมาลง ไอ จี ผมครับผมมาเป็นผมกับซาสเกะครับ <laughs> อ่ะต่อไปเดี๋ยวครับจากเพจที่ไหนก็ได้บนโลกนี้แคปชั่นโอ้ปิ๊บตกใจหมดใครทำน้องอะไร ลายอะใช่แต่หน้าตาเนี่ยมันไม่น่าให้ตกใจเลย หน้าตามันเนี่ยอันนี้สมเป็นโฮกปิ๊บจริงๆแหละต่อไปด้วยครับจากเพจหน้าหนูแคปชั่นเราติดเล่นนะเล่นอะไรไหนเป็นแคปการสนทนามาจากในไลน์ครับว่าเธอไม่เคยจริงจังเลยเวลาเราคุยอะไรซีเรียสด้วยอะจริงจังจอมแก่นเหรอ ยังไม่หยุดอีกเหรอเธอขอโทษทีไม่อยากให้เครียดรู้แล้วแต่เธอติดเล่นเกินไปนะบางเรื่องจริงจังบ้างก็ได้จอมแก่นเหรอ นั่นชินจังพอใจยังมึงติดใจเลยนักหนาขอโทษ รู้เลยเป็นคนยังไง คอมเมนต์ครับเออแล้วตอนแรกบอกชอบคนตลกเริ่มกลัวไหม ต่อไปครับจากเพจตุ๊ดดูหนังอ่าเป็นโทนี่สตาร์คุยกับสตีฟครับว่าสตีฟนายเห็นกรูดไหมใครนะ คอมเมนต์ครับเรื่องสยองสองบรรทัดกรูดเหรออยู่นี่ไงกูเตรียมเอาไปต้มหม้อไฟอยู่ อันต่อไปจากคุณคุณเกิลอ๋อเป็น status แบบหลงรักคนคนหนึ่งครับผมฮะเขาบอกว่าเธออยู่สูงมากๆผมไม่กล้าแม้แต่จะมองอ๋อ อารมณ์แบบว่าดอกฟ้ากับหมาวัดอะไรอย่างนี้โรแมนติกมากยังมีต่อครับเด็กวัดเล่าประสบการณ์ตอนเจอเปรตครั้งแรก อะไรวะเนี่ยอันต่อไปจากเพจเวียร์เลลี่เพชรอ่าเป็นรูปครับผมไหน แคปชั่นครับมองไม่ทันละสิหางกูอะความไวแสงสัตว์ อันต่อไปดีกว่าครับจากเพจโดนไล่มาแล้วนี่เป็น status ครับผมอะเขาบอกว่าแพ้ผู้หญิงผมยาวอะอ๋อเมื่อกี้แพ้ผู้หญิงผมสั้นอันนี้แพ้ผู้หญิงผมยาวครับไหนโรแมนติกแค่ไหนมาแพ้ผู้หญิงผมยาวอะมายืนจ้องเราที่ปลายเตียงทุกคืนเลยงื้อไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วกู คอมเมนต์จากแอดมินครับอุ้ยคุณผู้ฟัง กูเหนื่อยมากกูบอกเลยโอ้ยพ่อโอเคครับผมใครชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลามีตอนใหม่จะได้แจ้งเตือนที่คุณนะครับผมฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้หน้ากากโซเชียลโซซิกนะครับผมฮะมีอยู่สองวิธีการด้วยกันนะครับผม หนึ่งครับได้ไปฟรีๆเลยนะครับสุ่มผู้โชคดีทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละสามรางวัลนะครับเพียงแค่คุณกดติดตามที่ InstaGram ของผมนะครับปลื้ม underscore official นะครับแล้วก็ไลค์คอมเมนต์รูปไหนก็ได้ของผมครับผมอันนั้นเองครับผมฮะแอดมินจะสุ่มผู้โชคดีมาสัปดาห์ละสามรางวัลนะครับประกาศผู้โชคดีที่แฟนเพจ VRZO ทุกวันจันทร์ฮะอีกวิธีการหนึ่งครับผมสมัคร VRZO Member แบบสนุกจังโว้ยนะครับผมฮะรับไปเลยทันทีครับกับผ้าปิดปากโซเชียลโซซิกเช่นกันนะครับส่งตรงถึงบ้านคุณแบบฟรีๆเลยนะครับผมพร้อมด้วยสิทธิพิเศษจาก VRZOchannel ด้วยนะครับผมฮะแล้วก็วันนี้นะครับผมขอขอบคุณ fan art ทุกๆอันที่ส่งมากันเลยนะครับผมมาชอบมากๆเลยนะครับผมฮะถ้าเกิดใครอยากส่งมาอีกนะครับผมมาเพียงแค่คุณอัปโหลด fan art ของคุณนะครับที่ InstaGram ของคุณครับพร้อมแท็กมาที่ InstaGram ปลื้ม underscore official นะครับพร้อมติดแฮชแท็กปลื้ม fan art ครับเท่านั้นเองครับเราก็จะเอามากันในรายการนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมมีตอนอื่นๆจากรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยอยู่นะฮะไปกดดูกันได้เลยแล้วก็กลมๆนี่คือกด subscribe นั่นแหละฮะฝากกดให้กันด้วยนะครับผมฮะโอเคครับผมหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับกับรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย